ตลอดเวลา 10 ปีนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศก็มีความคืบหน้าไปเป็นอันมาก ในปีที่ผ่านมาก็มีการได้รับคืน Golden Boy จาก The Met สหรัฐอเมริกากลับคืนสู่ประเทศไทย มีการติดตามโบราณวัตถุสำคัญคืนหลายชิ้น และในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา วันที่ 8 ธันวาคม ก็เป็นการที่ สหรัฐอเมริกาได้ส่งคืนประติมากรรมกลุ่มประโคนชัยทั้ง 4 ชิ้นที่อยู่เบื้องหลังผมคืนกลับสู่ประเทศไทย ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโบราณวัตถุทั้ง 4 ชิ้นนี้ เป็นโบราณวัตถุสำคัญ ที่มีอายุเก่ากว่า 1,200 ปี แล้วก็คณะกรรมการติดตามก็ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มตั้งกรรมการติดตามจนกระทั่งประสบความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็การกลับคืนสู่ประเทศไทยในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนไทย ทั้งการได้ศึกษารากเหง้าแล้วก็ความเจริญของดินแดนไทยในอดีต ทั้งยังจะช่วยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับพิพิธภัณฑ์พระนครด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและสหรัฐก็คงจะมีความร่วมมือแบบนี้ต่อไป แล้วก็คิดว่าในวันนี้หลังจากทุกท่านได้ชื่นชมแล้ว ก็ยังเป็นโอกาสที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาชื่นชมความงามและ ความสำคัญอันทรงคุณค่าของประติมากรรมทั้ง 4 องค์ต่อไปด้วยนะครับ